จ้าสวัสดีจ้าพ่อก็จะมาขอแนวทาง งวดประจำวันที่1 ธันวาคมเนาะค่ะพ่อฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพ่อคำนวณแล้วล่ะบ่พ่อ
คำนวณแล้วล่ะแม่นของ
จ้า
บัดนี้เอาเลขกันอยู่ในตารางมันไปก่อน
จ้าพ่อ เลขกันในตารางเนาะค่ะ
เลขในตารางแถวที่แรกกัน4 5 6 7
4 5 6 7เนาะค่ะเป็นเลขลักนี่แหละเนาะพ่อ
เลขลักวันนี้แถวที่สองนั่น8901
ค่ะ 8 9 0 1เนาะค่ะ
เออ
ค่ะ
เอาวิ่งนี่วิ่งบนวิ่งล่างเอาเด้อวิ่ง4กับ5เด้อ
วิ่งบนล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
เออบนล่างคือเก่าเฮาล่ะ4กับ5
4 กับ 5เนาะค่ะ ค่ะ
เลขที่บ่ได้ลงทุนล่างนั่น2กับ3
ไม่มาด้วยกันเนี่ยบ่พ่อ
เออบ่มาด้วยกันนั่นล่ะบ่ต้องไป
ไม่มาด้วยกันบนหรือล่างพ่อ
ล่าง2กับ3
ค่ะไม่เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะล่างเนาะ
เออ
ไม่มาด้วยกัน ล่างเนาะค่ะ
เออล่าง บน7กับ
ละล่างอีหยังกับอีหยังก็พ่อ
2กับ3
โอ้2 กับ 3เนาะค่ะ เลขบนไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ
เออ เออ
บนไม่มาด้วยกัน อันบนนี่ตัวใดก็พ่อค่ะ
7กับ8
7 กับ 8เนาะค่ะที่บนาลงทุนแม่นบ่พ่อ
บ่เขาจักงวดดอกแล้วเฮาให้มานี่
ค่ะพ่อค่ะจับคู่แม่นบ่พ่อบัดเนี่ย
เออบัดนี้จับคู่แล้วบัดนี้
ค่ะ
จับคู่มี04 05
จับคู่0 4 0 5เนาะค่ะ
เออ08 09
0 8 0 9
51 58 59 56
5 1 5 8เนาะค่ะ
เออ 59
5 9
56
5 6เนาะค่ะ
เออ บัดนี้ก็18 19
18 19
เออบัดนี้ก็79
79
เออบัดนี้ก็49
49ค่ะ
เออนั่นละ
ค่ะ
บัดนี้โตสีเน้นให้เด้อขีดไว้
ค่ะพ่อ ค่ะ
เออ มี05
ตัวเน้นเลยแม่นบ่พ่อ05
05แล้วก็85
8 5 5 8
โอ้ 58 59
ค่ะ58 59นะพ่อมันสิออกตัวนี้ล่ะ
เออ เออแบบนี้ก็79
79
เออ79แล้วก็นี่ก็51
51นะพ่อ
เพราะจักหางเราหาหางเราไป
ค่ะมีห้าหางละพ่อ
หาหางแอนเอาหาหางกับพ่องวดตะวัดเน้นตัวนี้หลายๆเด้อ
เน้นตัวใดพ่อ
59
โอ้เน้นมากที่สุดนะคะ
59 59กับ05เด้อ
ค่ะเน้นเนาะค่ะ59กับ05เนาะพ่อ
แล้วก็79ตัวนึง
ค่ะ
ตัวสีทั้งหนักแม่
ค่ะพ่อ
ตีรถบนลัง
<laughs> ค่ะ
งวดว่าหันครับ ได้ทุนขึ้นได้แม่คน
จ้าพ่อ
เลขเจ็ดเลขอยู่ในตารางมันนั่นเลขดังเขามา79นั่นล่ะ
จ้า
พอแล้วว่ามันบ่ออกดอกบอกคนอยู่บ้านบ่มีดอก
<laughs> จ้าพ่ออันแล้วสามตัวมีบ่พ่อเนี่ย
มีสามตัวมีอยู่ไอ้นี่เด้อเอาแม่คออันแม่คล้อง
จ้า
258เด้อ
258เนาะค่ะ
แล้วก็051
258แล้วก็051เนาะค่ะ
059
059
แล้วก็679
679
456
456ค่ะ
นั่นละ
มีอยู่ห้า
เน้น
ชุดเนาะค่ะเน้นตัวใดพ่อบัดนี้
059
ค่ะ059เนาะค่ะ
059ปานนี้ก็051
051
แล้วก็678 679
679
ขนาดนี้เนี่ยสามหาง
ค่ะเน้นให้สามหางเนาะพ่อ อันนี้ก็จะเป็นรอง
บัดนี้โค้งสุด โค้งสุดท้ายจังสิ แต่ว่าอันนี้ พอไปซื้อไว้ฝันละดิ
พ่อฝันดีละแม่นบ่พ่อ
ฝันว่า เขาหาเขาไม่กินเอาศาสตร์ว่าปูนางอยู่อัน ตารางที่ดินนี่แหละเขาศาสตร์มาให้ ปูกินเขาพอจกกินเขาจนว่าอีแม่ติดมือพอ
โอ้
กินจนละหมดในอยู่มือแม่พอว่าเขาละเลขกันนะ
จ้าเลขเขาแล้วพ่อเลขเขาคักแล้วละเพราะว่ามันอันบางงวดหนึ่งบ่เป็นหยังงวดนี้ งวดนี้อย่าพลาดอย่าเผลอนะ
นั่นละ
FC เนาะพ่อ
บอก FC รถงวดนี่เห็นบอกงวดก่อนพอที่โทรไปบอกอยู่
ค่ะ
พอว่าเลข79มันบ่ออกกับข้างล่างอ่ะนะ
จ้ามันไปออก89เฉยเนาะ
คันออกคือออกข้างบนบอกเนี่ยป้าอยู่นี่เจ้าไปหาซื้อเลยข้างบนนี่789เนี่ย
จ้า จ้า789เนาะออกเฉยเลยเนาะพ่อเนาะ
แต่ละพ่อเขียนในป้าอยู่นี่เด้กับหมู่น้องอยู่นี่
อ๋อเข้าเจ้าได้บ่พ่อ
ได้ดิ 789บัดนี้ป้าเพิ่นไปจุดธูปเท่าเทพสุวรรณน่ะนะ
อ๋อ จ้าพ่อ
เพิ่นไปจุด ได้879บัดพ่อเขียนให้789เพิ่นเลยซื้อโตโตแต่เนี่ย
ค่ะพ่อ
นั่นล่ะ
ค่ะ
664ก็เลยทุนขึ้นอยู่
จ้าพ่อ
มันอยู่ในตารางเขาบ่ได้จับใส่ตัวนึงมันบ่ออกที่นั่นน่ะ
จ้าแม่นอยู่ในตารางล่ะพ่อ
พอก็เลยซื้อกันไว้ละป้าว่า
จ้า
นั่นละบอก FC เลยแม่คล้องงวดที่ถือกี่ดอก
งวดนี้ถือเพราะว่าเว้นแล้วงวดที่แล้วเนี่ยพ่องวดนี้อย่าพลาดเนาะ
คัดเว้นแล้วงวดนึงมันเนี่ยมันสิเข้าอะไรกันอยู่ดอกบัดนี้
จ้าเขาไล่กันมาประมาณ4งวดพุ่นละเนาะพ่อเนาะก็สิบางวดหนึงแล้วก็เข้าต่ออีกจังซี่นะเนาะพ่อ
แต่ว่าฝันดีดอกฝันว่าได้กินเขาคือที่ถืออยู่ดอกงวดนี้
ค่ะ โอ้เลขเข้าแล้วล่ะพ่อก็รอโค้งสุดท้ายอีกหน่อย FC ก็รอโค้งสุดท้ายว่าพ่อจะฟันธงให้ตัวใดเนาะพ่อ
นั่นละแม่คล้องก็เลยโค้งสุดท้ายอีก
ค่ะ ค่ะ
บอก FC เลยงวดนี้อย่าเผลอ
จ้าอย่าเผลอ จัดหนักเลยแม่นบ่พ่อ
แต่ ว่านี่พ่อก็ซื้อไว้หลายบาทแล้วละ59นี่
จ้าพ่อ ค่ะ
แต่มันอัดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะแม่นอยู่พ่อ <laughs> ค่ะค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
โชคดีเด้อแม่คล้องเด้อบอก FC เลย
ค่ะก็ ค่ะ
อย่าพลาด
ค่ะพ่อก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทาง FC เนาะค่ะในวันที่1 ธันวาคมเนาะค่ะก็ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพ่อ
โชคดีเลยขอแม่คล้อง
ค่ะค่ะพ่อหวัด
โชคให้มา
ค่ะหวัดดีค่ะพ่อ
หวัดดีแม่คล้อง
จ้าจ้าพ่อ ค่ะพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังจากพ่อสารคามแล้วเนาะค่ะแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อปล่อยสูตรคำนวณปุ๊บพ่อฝันดีเนาะค่ะว่าได้กินข้าวอิ่มเนาะค่ะพ่อก็บอกว่า งวดนี้เนาะค่ะ อย่าเผลอเด้อ FC เนาะค่ะ จัดเลยค่ะจัดหนักเลยพ่อสารคามบอกเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแล้วก็รอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะว่าพ่อสารคามเนาะค่ะจะเน้นตัวใดให้จะฟันธงตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องก็รอติดตามรับชมเนาะค่ะทางช่องไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดแนวทางของพ่อสารคามเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะเว้นอยู่งวดหนึ่งแหละค่ะพี่น้องแล้วก็จะเข้าประมาณ4งวดเนาะค่ะ4งวดติดนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิเว้นงวดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็เข้าไปอีก4งวดเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าพลาดนะคะสำหรับแนวทางของพ่อสารคามเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อสารคามหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางมาฝากพี่น้อง FC ในวันที่1 ธันวาคม65เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดก็จะ นี่ อ่านสรุปให้ฟังเนาะค่ะอันนี้เป็นเลขลักเด้อค่ะพี่น้องเลขลักเนาะค่ะหรือพี่น้อง FC มีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถมาจับวินได้เนาะค่ะหรือเอามาจับคู่เข้ากับ เลขลักที่พ่อสารคามให้เนาะค่ะวิ่งบน ล่างเนาะค่ะ4กับ5เนาะค่ะอันนี้เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะ2กับ3บนไม่มาด้วย กันเนาะค่ะพี่น้อง7กับ8เนาะค่ะจับคู่นะคะพอได้จับคู่เน้นให้พร้อมเด้อพี่น้องเห็นชัดมั้ยค่ะค่ะพอได้จับคู่เน้นให้พร้อมเนาะค่ะ มี 04 05 เนาะค่ะ 08 09 เนาะค่ะ 51 58 59 56 18 19 79 49 เนาะค่ะพ่อก็ให้มาเนาะค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่ก็เป็นชุดเต็ม ชุดเต็มแต่ว่าพ่อก็ได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 3 ตัวให้มา 5 ชุดคือ 258 051 059 เนาะค่ะ 679 456 เนาะค่ะ ถึงพ่อสิให้มาเป็นเลขชุดเนาะค่ะ สูตรคำนวณเนาะค่ะพ่อเพิ่นก็คำนวณให้มาตามสูตรที่ได้มาเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่พ่อก็ได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง 05 นี่พ่อบอกว่าให้เน้นเลยเนาะค่ะพี่น้อง 05 แล้วก็59เนาะค่ะเป็นตัวเน้นที่พ่อเน้นให้คักที่สุดเนาะค่ะแล้วก็79เนาะค่ะมีอยู่ 3 ชุดนี่แหละค่ะ 05 กับ 59 กับ 79นี่ค่ะเน้นมากที่สุดเนาะค่ะแล้วก็รองลงมาก็คือ 51 58เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องเอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง 3 ตัวพ่อเน้นให้ 051 059 679เนาะค่ะ258 กับ 456 นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือพี่น้องมักชอบตัวใดก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งอยู่ในชุดนี้เนาะค่ะของพ่อสารคามนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ